สวัสดีครับพ่อเสือคร
สวัสดีครั
บั
บ
ครับแล้วก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ วันนี้ผมเขยอีสานใต้ครับมาติดตามแนวทางความฝันของคุณพ่อเสือครับท่านผู้ชมครับในงวดของวันที่ สิบหก มิถุนายน หกสิบเจ็ด ครับ สำหรับคุณพ่อเสือเองเนาะครับ ในงวดที่ผ่านมาก็ให้แนวทางตัวเลขก็คือ สี่สาม เนาะพ่อ
ครับ
ครับเลขก็ออก สี่สอง ครับท่านผู้ชมเสียดายมากครับ ที่ผ่านมาก็ส่วนมากแล้วเลขของคุณพ่อก็เข้ามาเรื่อยๆเนาะพ่อ
ก็มาเรื่อยๆนี่เพิ่งพลาด
ครับพลาดไปแต้มหนึ่งในงวดที่ผ่านมาครับ
เล่มหนึ่ง
เดี๋ยวในงวดนี้ครับท่านผู้ชมเรามารับฟังรับชมความฝันของคุณพ่อเสือด้วยกันครับคุณพ่อบอกว่าคุณพ่อฝันฝันวันไหนนะครับ
ฟันเมื่อคืนนี้นะ
อ๋อก็เพิ่งฝันเนาะพ่อเนาะ
เพิ่งฟัน
ครับในงวดนี้ครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวมาฟังด้วยกันครับพ่อฝันว่าจังใดแน่ครับผม
ฟันว่าไปบ้านเก่านู่นอยู่ประโคนชัยนู่น
ครับครับ
ไปก็ พี่ชายถามว่ามึงจะมีข้าวกินไหมเดี๋ยวนี้ โอ้บ่มีเลยกินก็กิน อดอดอยากอยากนะพี่ เอาอย่างนั้นนะนู่นเอาข้าวไปสิบกระสอบไปเด้อ ก็เลยไปเพิ่นก็ยกให้ยกให้มาสิบกระสอบสิบกระสอบปุ๋ยเอามาซึ่งบ้านก็มืด
ครับ
เลยก็นอน นอนก็นอนเที่ยงรอบบ้านล่ะล่ะ รอบบ้านเจ้าของก็เลยไป นอนก็นอนสองคนกับแม่ เลยมา ตื่นตื่นมาก็อยากกินเหล้านะไปขอเหล้าพี่สาว แก่แล้วธรรมดานี่เพิ่นตายแล้วเลยคิดว่าเพิ่นอยู่
ครับ
ก็เลยขึ้นบ้านน่ะขึ้นบ้านไปก็เห็นเพิ่นพอดีนะขอเงินแต่สิบบาทไป ซื้อเหล้าแก่ก่อน
ครับ
เพิ่นก็ให้ให้มาตั้งปึกเลยก็มีแต่ใบแบ่งลอยเป็นพับมาก็ใบเงินเหรียญสิบก็สิบบาท เลยก็เออ เอามาทั้งหมดก็เลยกันนับเอาเงินสิบบาทก็เอาเงินพับเงินกระดาษนี่พัดไอ้ส่งให้เพิ่นขึ้นเพิ่นไม่รับเลยเงินมึงเงินมึงมึงเอาไปทั้งหมด เลยก็ตื่นแค่นั้นนะเหล้าก็ไม่ได้ไปซื้อกิน
อืม ครับครับอ่ะก็คือว่าคุณพ่อเสือเนี่ยเนาะครับท่านผู้ชมคือคุณพ่อฝันว่าอย่างนี้ครับ ฝันว่าตัวของคุณพ่อเนี่ยได้กลับไปที่ อำเภอประโคนชัย
อำเภอประโคนชัย
ก็คือบ้านเกิด
บ้านบ้านเกิดอยู่นั่น
ครับ แล้วก็เอาพ่อพ่ออยู่ประโคนชัยใช่ไหมครับ
อยู่อำเภอกระสังบ้านพ่ออันนี้บ้านพี่ชายพี่ชายเขาย้ายมาอยู่นี่อยู่ประโคนชัย
อ๋อบ้านพี่ชาย ครับครับ ก็คือได้ไปเยี่ยมพี่ชายที่อำเภอประโคนชัยในความฝันเนาะ ครับแล้วคราวนี้พี่ชายเนี่ยได้ให้ข้าวข้าวสาร
ข้าวเปลือก
ข้าว ข้าวเปียก
ข้าวเปลือก เอาข้าวเปลือกยังภาษาสีมานะ
อ๋อให้ข้าวเปลือกมาครับ
อืม สิบกระสอบ
สิบ กระสอบครับแล้วคุณพ่อก็เอามาไว้ที่บ้าน
ไปที่บ้าน
ครับแล้วก็มานอนกับแม่
นอนนอนกับแม่
ครับแล้วก็ตื่นขึ้นมา
ตื่นขึ้นมากับไปขอเออเงิน
ไปขอเหล้าพี่สาว
พี่สาวพี่สาวนั้นตายแล้วแต่มัน ไอ้ธรรมดาความฝันไม่ว่าไม่ตายหรอก
ครับครับไปขอเงินพี่สาวเพื่อที่จะไปซื้อเหล้า
เหล่าแก
ครับซื้อสิบขอสิบบาท
ขอสิบบาท
อ๋อ
เพิ่นก็ เอาเงินเป็น ปึกมาเลยเงินเป็นในใบเป็นพับมาให้ ยื่นมาให้เอ้าทำไมให้ลายแท้กันเงินสิบบาทก็อยู่ตั้งบน
ครับ
เลยก็นับ เอาได้เงินสิบบาทก็เอาวันนั้นไปให้ไอ้เพิ่นคืนเพิ่นไม่ยอมเอาเลยแล้วเงินมึงก็มึงให้มึงทั้งหมดนี่แหละ
ก็คือ พี่สาวให้เงินสิบบาทด้วยแล้วก็มีมีเงินแบงค์ร้อยเป็นเป็นปึกด้วย
อืม แบ่งรอยเป็นปึกให้เขาไม่รับคืนหรอกก็ให้ทั้งหมดเลย
ให้ทั้งหมดเลย อ๋อครับครับ พ่อแล้ว อ่าพี่ชายของพ่อนี่ยังอยู่ไหมครับตอนนี้
อย่างอยู่อายุเพิ่นแปดสิบแล้ว
อายุแปดสิบแล้วพี่สาวพ่อ
พี่สาวก็หกสิบหกนี่แหละโอ้ยห้าสิบหก
พี่สาวอายุห้าสิบหกปี
ตายตอนตายนะ
เพิ่นเสียชีวิตตอนอายุห้าสิบหกปี
อืมเดี๋ยวนี้ก็เจ็ดสิบกว่าแล้วมานับ
อ๋อ ถ้า
มาถึงนี่นะ
ครับครับถ้าอยู่ก็น่าจะเจ็ดสิบกว่าแล้ว
เจ็ดโหเจ็ดสิบกว่าปี
อืม
<laughs> ปีก็ ไปง่ายก็เจ็ดสิบกว่าแล้ว
ครับครับอืม
มันห่างกันสามปีเกิดมานะ
ครับครับ พ่อแล้วถ้าพ่อฝันแบบนี้เนาะพ่อจะตีตัวเลขตัวไหนบ้างครับพ่อ
ก็จะ ตีว่า เก้าหนึ่งศูนย์ก็ไปเก้าสองศูนย์แค่นั้นเพราะตีให้เนี่ยจะตีถือไม่ถือก็ไม่รู้หรอกเพราะความฝันก็
อ๋อ ก็คือตัวนี้เนาะพ่อเนาะ
คือตัวนี้แหละ
ครับนี่ครับท่านผู้ชมพ่อเสือตีตัวเลขให้ก็คือเก้าสองศูนย์กับเก้าหนึ่งศูนย์ครับท่านผู้ชมครับ แล้วก็คุณพ่อลงอายุให้ ด้วยครับอายุของพี่ชายของคุณพ่อพ่อเสือ
แปด
ที่ฝันเห็นก็คือแปดสิบปีครับ
แปดสิบปี
ส่วนพี่สาวนี่ก็คือ
เอ่อห้าสิบหก
ห้าสิบหกตอนที่เสียชีวิตเนาะพ่อเนาะ
นี่นี่ตอนเสียชีวิต
ครับคุณพ่อเสือนับเอาตอนที่
เสียชีวิตนะ
พี่สาวเสียชีวิตครับก็คือห้าสิบหกปีครับท่านผู้ชม
เพิ่นตีละ
ครับ อ่าเก้าสองศูนย์นี่คือคุณพ่อเสือตีจากเลข
เลข อ่าเก้าสองศูนย์นี่ก็ กลับบ้านก็นอนกับแม่สองคน
ครับ
เลยก็ตื่นมาไปขอเงินพี่สาวคนตายนั่นนะมากินเพิ่นก็ให้เงินมาทั้งหมดนี่ก็เลยตี
ครับ
เก้าสองศูนย์
อ๋อ ก็คือ ฝันว่านอนกับแม่สองคนก็เลยสองครับ
สองคนสอง
อันนี้พี่ไปขอเงินพี่สาวพี่สาวตายแล้วก็คือใส่เลขศูนย์
ใส่เลขศูนย์
แล้วเลขเก้า
เก้าก็มัน ตีมาจาก เอามาจากข้าวเลยล่ะ
อ๋อก็คือเอามาจากข้าว
อืม
ข้าวก็เก้าเนาะ
เก้า
ครับ คือคุณพ่อเสียตีข้าวก็เก้าครับท่านผู้ชมแล้วนอนกับแม่สองคนก็เลยสอง
สอง สอง
แล้วก็ศูนย์ศูนย์ก็คือคนตายครับ
คนตาย
เก้าสองศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์คราวนี้พ่อ
อืม อืมอันนี้ก็
มาจากข้าว
ที่มาจากข้าวก็ให้มาสิบกระสอบก็เออ
อ๋อก็คือเก้าหนึ่งศูนย์เนาะพ่อเนาะ
นี่เอานี่คือ
นี่คือที่ไปที่มาครับเมื่อกี้คุณพ่ออาจจะคิดช้าไปหน่อยครับเพราะว่าคุณพ่อก็ตีให้แล้วเนาะพ่อเนาะแล้วก็ลงลงลืมลืมหน่อยเนาะ
อืม ที่ให้แล้ว
ครับ
ลงลงลืมลืมแล้วเดี๋ยวนี้
ครับ ก็มีประมาณนี้ครับไม่แน่ครับเลขของคุณพ่อเสืออาจจะมาก็ได้ครับท่านผู้ชมเพราะว่าคุณพ่อก็
ประมาณนี้
ที่ผ่านมาก็ตีตามความเข้าใจของเราเนาะพ่อเนาะ
ความเข้าใจของเรา
ครับ อ่าหรือว่าถ้าท่านผู้ชมท่านใดที่ วิเคราะห์ตัวเลขเก่งๆก็ช่วยคอมเมนต์อ่าตีตัวเลขให้ท่านผู้ชมท่านอื่นได้เห็นด้วยหน่อยครับว่าฝันของคุณพ่อเสือฝันในลักษณะแบบนี้จะตีจะแก้ความฝันได้เป็นตัวเลขตัวไหนได้บ้างเนาะพ่อ
ให้ช่วยสิ
ครับครับ
ช่วยตีบ้าง
อืมครับ โอเคครับเอาพ่อชอบเลขตัวไหนเป็นพิเศษครับสองหางที่พ่อให้
มันจบ เก้า เก้าหนึ่งศูนย์นี่แหละ
อ๋อชอบเก้าหนึ่งศูนย์มากกว่า
มากกว่าอันนี้สำรองหายไป
นี่สำรองให้
ให้ เออเก้าเก้าสองศูนย์นี่สำรอง
อ๋อชอบเก้าหนึ่งศูนย์มากกว่าเนาะ
มากกว่า
อ๋อครับครับ ก็โอเคเนาะพ่อมีประมาณนี้เนาะ
ประมาณนี้แหละ
ครับครับอ่าครับผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับท่านผู้ชมครับอ่าแนวทางความฝันของคุณพ่อเสือครับให้ท่านผู้ชมทุกท่านใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ อ่าขอให้ท่านผู้ชมมีโชคมีลาภถูกรางวัลใหญ่ๆครับแล้วก็ขอขอบคุณคุณพ่อมากๆครับที่มาเล่าแนวทางให้ฟังเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ครับขอบคุณมากครับพ่อครับ
ครับสาธุ